เรากำลังจะเข้าสู่สถานีคลองขนานนะครับ ตอนนี้ยังไม่โดนหลบให้ขบวน สามสิบเก้า แซงนะครับ ยังรอดอยู่นะครับ สถานีคลองขนานครับ ถ้าคลองขนานจิตจะอยู่ สายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ถ้าคลองขนานอยู่สายใต้นะครับ ออกคลองขนานนะครับ สถานีต่อไปก็เป็นที่รถหัวมาดและละแมนะครับ คลองขนานครับ ที่รถหัวมาดนะครับ ใกล้จะถึงละแมแล้วนะครับ จะถึงหัวมาด วันนี้ สี่สี่ห้า ผู้โดยสาร เยอะนะครับ เยอะใช้ได้เลยนะครับ ออกแล้วนะครับ ขบวน สี่สี่ห้า ออกจากหัวมาดนะครับ แปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ขบวน สี่สี่ห้า ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ เข้าสู่สถานีละแมนะครับ สถานีละแม เดี๋ยวใกล้จะเข้าเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านด่วน สถานีคันธุลี สถานีดอนธูปตามลำดับครับ สถานีรถไฟละเมในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟการพาหนะในการเดินทางและขอให้สารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบความโชคดี ขอขอบคุณครับ
มีรถเกียร์รางนะครับ จอดอยู่ที่ทางที่สามนะครับ สถานีละแมนะครับ ตรงหน้าก็เป็นสถานีบ้านด่วนนะครับ บ้านด่วน ไม่รอดนะครับ โดนขบวนสามสิบเก้าเก็บที่สถานีบ้านด่วนนะครับ อ่า โดนนะครับ โดนเก็บนะครับ อ่า สัญญาณที่ท่านเห็นนะครับ ก็เป็นสัญญาณหางปลานะครับ เป็นระบบอนัตสัญญาณ อ่าสำหรับกิจการรถไฟของเรานะครับ ก็ใช้ อนัตสัญญาณแบบหางปลาและไฟสีนะครับ ตะกี้ขึ้นสองหางแปลว่าให้รถไฟเข้าหลีกนะครับ ถ้าขึ้นหางเดียวก็คือให้ผ่านไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหางลงมาตั้งฉาก เก้าสิบ องศาแปลว่า ไฟแดงนะครับ ไฟแดงครับ พูดให้ง่าย ๆนะครับ อ่า ตะกี้สัญญาณหางปลาบอกเราว่า ให้ขบวนเราเข้าหลีกสถานีบ้านดวดนะครับ อ่า ให้ขบวน สามสิบเก้า แซง ตอนนี้เรากำลังมุดหลีกนะครับ หลังจากที่หนีมานานนะครับ โดนนะครับ อ่า ได้มุดหลีกสถานีสุดท้ายในเขตจังหวัดชุมพรนะครับ เลยสถานีบ้านดวดไปเป็นสถานีคันธุลีนะครับ สถานีคันธุลี อยู่ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่วนสถานีบ้านดวดยังอยู่ในเขตจังหวัดชุมพรนะครับ สถานีสุดท้ายในเขตชุมพรนะครับ ถ้าลงใต้มาเรื่อยๆนะ จอดบ้านดวดครับ ให้ขบวน สามสิบเก้า แซงครับผม ห่วงทางสะดวกขบวน สามสิบเก้า ครับ รถด่วนพิเศษดิสรางนั่งปรับอากาศที่ สามสิบเก้า กรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานีนะครับ แขวนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอให้ขบวน สามสิบเก้า ผ่านสถานีรถไฟบ้านดวดครับ โดยมีขบวน สี่สี่ห้า ชุมพร ชุมทางหาดใหญ่ รอหลีกนะครับ ที่สถานีรถไฟบ้านดวดครับ จังหวัดชุมพร แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้ขบวน สามสิบเก้า รถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศ จากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุราษฎร์ธานีกำลังผ่านสถานีบ้านดวด โดยมีขบวน สี่สี่ห้า ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ รอหลีกอยู่ในทางที่สองครับ ตอนนี้ขบวน สามสิบเก้า กำลังจะผ่านสถานีบ้านดวดแล้วนะครับ ไปแล้วครับขบวนสามสิบเก้า ในระหว่างรอหลีกนะครับดูอาคารสถานีรถไฟบ้านดวดนะครับ นี่ตัวอาคารสถานีบ้านดวดนะครับ เก็บไว้นะครับเผื่อทำทางคู่แล้วหายนะครับ ไปตามกาลเวลานะครับ ขบวนสี่สี่ห้านะครับหลังจากที่หลีกขบวนสามสิบเก้าแล้วนะครับ ตอนนี้ได้รับทางสะดวกเลยนะครับ กำลังวิ่งห่วงไปนะครับ ได้ทางสะดวกแล้วนะครับออกจากสถานีบ้านดวดนะครับในทางที่สอง เขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับตอนนี้เราเข้าเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้ว แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับสถานีรถไฟคันธุลี ครับก็นี่ครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เข้าสู่เขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้ว ออกจากคันธุลีไปแล้วนะครับสถานีต่อไปสถานีดอนทูบและสถานีท่าชนะ สถานีดอนทูบครับ ออกจากสถานีดอนทูบนะครับ แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับ อยู่ที่สถานีรถไฟท่าชนะนะครับ ภูเขามีเอกลักษณ์อย่างนี้นะครับ ถึงแล้วนะครับ สถานีท่าชนะ
โปรดทราบที่นี้สถานีท่าชนะที่นี้สถานีท่าชนะ จะเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถท้องถิ่น ที่สี่สี่ห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมพรปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีท่าชนะโปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ออกจากท่าชนะไปแล้วจะจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถ บ้านเกาะมุก เขาพนมแบกชัยยาเป็นสถานีถัดไปตามลำดับครับ สถานีท่าชนะในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณครับ
ออกจากท่าชนะไปแล้วเป็นที่รถบ้านเกาะมุก สถานีเขาพนมแบกและสถานีชัยยาครับ ภูเขาที่ใกล้ท่าชนะนี้นะครับ ก็เป็นเขาประสงค์นะครับ ชื่อเขาประสงค์ วันนี้เก้าโมงแล้วนะครับ อยู่ท่าชนะนะครับ เทือกเขาประสงค์นะครับ อ่าถ้าผมนั่งรถไฟมานะครับ ผมดู อ่าเห็นเทือกเขาประสงค์นี้นะครับ ผมก็ รู้ได้ทันทีเลยนะครับ ว่าเราจะถึงชัยยาแล้วนะครับ ก็จะเตรียมตัวเก็บของนะครับ ถ้าลงสถานีสุราษฎร์นะครับ ต่อไปก็เป็นที่รถบ้านเกาะมุกนะครับ ออกจากบ้านเกาะมุกไปนะครับ ต่อไปสถานีชัยยา สถานีเขาพนมแบกนะครับ พนมแบก ชัยยาเก้าจุดสามกิโลนะครับ เก้านาฬิกากับอีกสิบเอ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่สถานีชัยยานะครับ ชัยยาแล้วนะครับ ใกล้จะถึงสุราษฎร์ธานีเต็มทีแล้วนะครับ ชัยยา station นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี ชยา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ออกจากชัยยานะครับท่าฉางนะครับสิบสามกิโลนะครับ อ่าแถวแถวแถวท่าฉางนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำพุร้อนเยอะเลยนะครับ บ่อน้ำพุร้อนจะอยู่ทางขวามือนะครับ จะมีบ่อน้ำพุร้อนให้แช่ได้นะครับ ตรงภูเขานะครับ ถ้าเห็นนะครับ ตรงนี้โซนนี้เป็นน้ำพุร้อนหมดเลยนะครับ น้ำพุร้อนท่าฉางครับ สถานีรถไฟท่าฉางครับ อันนี้ป้าย สถานีข้างเคียงนะครับ คลองไทรอีก แปดจุดสามสามเก้า กิโลนะครับตะกี้ชัยยา สิบสองจุดแปดหนึ่งเก้า กิโลครับ ออกท่าฉางครับขบวน สี่สี่ห้า สวัสดีครับ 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 ขบวน สี่สี่ห้า นะครับ เข้าสู่ที่รถคลองขุดนะครับ ตอนนี้ขบวน สี่สี่ห้า ตามเวลานะครับ เหลือเชื่อนะครับ ตามเวลา คลองขุดก็มีการโดยสารด้วยนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับคลองขุดนะครับขบวนสี่สี่ห้าออกจากสถา ขออภัยครับออกจากที่รถคลองขุดนะครับ สถานีต่อไปเป็นสถานีคลองไทรครับ สถานีคลองไทรสถานีมะลวนชุมทางบ้านทุ่งโพและสถานีสุราษฎร์ธานีครับ คลองไทรครับสถานีคลองไทร มะลวนอีก ห้าจุดศูนย์ห้าสาม กิโลนะครับตะกี้ท่าฉาง แปดจุดสามสามเก้า กิโลครับ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับตอนนี้ขบวนสี่สี่ห้าของเรากำลังเข้าสู่สถานีมะลวนนะครับ ชุมทางบ้านทุ่งโพอีก เจ็ดจุดศูนย์เจ็ดห้า กิโลเมตรครับ ออกจากสถานีมะลวนนะครับ อยู่ทางใต้มะลวนนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับก็เข้าไปยังพุนพินนะครับ ถนนสี่หนึ่งหนึ่งสองนะครับ โค้งยาวๆนะครับโค้งซ้าย ลงไปอีกหน่อยนะครับก็คือสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ อ่าเป็นย่านขนส่งสินค้านะครับที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของภาคใต้นะครับ แล้วก็เป็นทางแยกไปสายคีรีรัฐนิคมด้วยนะครับเป็นระยะทางสามสิบเอ็ดกิโลเมตร อ่าฝากติดกล้องไปนะครับอันนั้นคือทางรถไฟสายคีรีรัฐนิคมนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ สถานีต่อไปก็เป็นสุราษฎร์ธานีครับผม อันนี้เป็นย่านสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ อาจจะมีป้ายบอกอยู่นะครับว่าเป็นทางเอ่อเป็นทางเข้าสายคีรีรัฐนิคมนะครับ อันนี้ก็เป็นย่านคอนเทนเนอร์อีกย่านที่สำคัญเนี่ยรถคอนเทนเนอร์เต็มเลยนะครับ อ่าผ่านไปแล้วครับสายคีรีรัฐนิคม เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับสถานีรถไฟชุมทางบ้านทุ่งโพ อันนี้ก็เป็นสถานีข้างเคียงนะครับนี่ครับ ชุมทางบ้านทุ่งโพเป็นทางแยกไปคีรัตนิคมนะครับ ระยะทาง สามสิบเอ็ด กิโลนะครับ สุราษฎร์ธานี สี่จุดศูนย์สองห้า กิโล มาลวน เจ็ดจุดศูนย์เจ็ดห้ากิโล
สังเกตได้ว่าตรงนี้รถคอนเทนเนอร์เต็มหมดเลยนะครับเนี่ย มีสับเปลี่ยนด้วยนะครับดีเซล สี่สองศูนย์สี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวจะถึงไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือสะพาน จุลจอมเกล้านะครับ อ่าคุณทรินนะครับสุราษฎร์ธานี ตรงหน้าของท่านนะครับ ก็คือสะพานจุลจอมเกล้านะครับ ช่วงนี้เบาทางนะครับ ช่วงสะพานจุลจอมเกล้าเนื่องจากอ่าเปลี่ยนไม้หมอนนะครับ มีงานเปลี่ยนไม้หมอนนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณใช้ความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ก็มีพี่พี่พี่ช่างเขาทำงานอยู่นะครับ ข้ามแล้วนะครับ สะพานจุลจอมเกล้า ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี ครับ วิวแบบมุมกว้างนะครับ นี่ค่อยๆคลานนะครับ เดี๋ยวเข้าสู่ย่านสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ตัวอาคารสถานีอยู่ทางซ้ายนะครับ ทางขวาเป็นย่าน ย่านของสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าสู่ชานชาลาที่หนึ่งสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนรถเข้าย่านนะครับ อันนี้ครับนี่คือย่านสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ มีขบวน สี่สิบ จอดอยู่ด้วยนะครับ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับขบวน สี่สิบ จะออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ถ้าขบวน สี่สี่ห้า ของเรามาช้านะครับ เราอาจจะได้หลบให้ขบวน สี่สิบ ผ่าน สักที่แห่งสักที่ที่ไหนสักแห่งนะครับ อันนี้นะครับสถานีสุราษฎร์ธานี ชานชาลาที่สองนะครับก็เป็น เลี้ยวรถขบวน สี่แปดเก้า นะครับสุราษฎร์ธานีปลายทางคีรัตนิคมนะครับ จอดไว้เรียบร้อยนะครับ อ่าเนี่ยเลี้ยวขบวน สี่แปดเก้า นะครับ ได้ จี เค สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราลงรถไฟกันที่นี่นะครับการเดินทางของเราสิ้นสุดแล้ว ขบวน สี่สี่ห้า นะครับ ถึงมา เก้าโมงห้าสิบหก นะครับออก เก้าโมงห้าสิบเก้า นาที
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สี่ห้า รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีชุมพรปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่แล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีเขาหัวควายเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงจะมีโอกาสได้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ปล่อยขบวน สี่สี่ห้า ออกจากสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานี การเดินทางของเราก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตาม ช่องตามารถไฟ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จากลากันเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ สี่สิบ รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว